นี่มัน มากลางเดือน กันยามันมาน่าจะใกล้ๆปลายฤดูฝนแล้วเนี่ย ฝนกลับตกเยอะมากเลยเมื่อคืนเนี่ยโอ้ยมันตกดีแท้ ตกตั้งแต่ยังไม่ค่ำ บ่ายห้าโมงเย็นมันตกจน พอเข้ามา สามทุ่มตกหนักอีก โอ้ตกเหมือนกับน้ำจะท่วมวัด ปีนี้ปีนี้ ทางอีสานตอนบนนี่น้ำฝนเนี่ยเยอะมาก แต่อีสานล่างนี่รู้สึกว่ายังขาดแคลน น้ำไม่เยอะ ฝนไม่เยอะ ไม่รู้อีสานล่างก็จะขี้เกียจภาวนาก็ไม่รู้แหละฝนก็เลยแล้งเลยแห้ง การภาวนาอย่าไปเลือกฤดูกาล อย่าไปเลือกที่นู่นที่นี่ การอบรมจิตอบรมใจของเราเลือกเอาแต่ว่าเพียงว่ายังมีลมหายใจเข้าออกเท่านั้น ตราบใดที่ยังมีลมหายใจเข้าออกไม่ว่าจะเป็นฤดูกาลไหนก็ตามก็ภาวนาได้ แต่ถ้าหมดลมหายใจเข้าออกแล้วอยากจะภาวนาแสนอยากจะภาวนาก็ไม่มีโอกาสที่จะภาวนาแล้ว เป็นเป็นการเสวยผลเต็มที่ เพราะฉะนั้นเรายังมีโอกาส ภพชาติหนึ่งที่เกิดขึ้นมานี่ ที่ได้ในอัตภาพสมบูรณ์อย่างนี้มันไม่ใช่ของง่าย แล้วเราก็ไม่มีเครื่องหมายยืนยันเลยว่าภพชาติข้างหน้าของเราเราจะได้อัตภาพความสมบูรณ์อย่างนี้ เพราะนั้นเมื่อเราได้อัตภาพสมบูรณ์อย่างนี้แล้วเราก็รีบเร่งเอากำไร จากอัตภาพอันสมบูรณ์นี่แหละ กำไรของเราจะเกิดขึ้นมา ก็คือขึ้นมาจากจิตจากใจของเราเท่านั้นส่วนภายนอก ส่วนภายนอกทุกสิ่งทุกทุกประการเพียงเป็นเพียงของเกี่ยวข้องกันอยู่ชั่วระยะหนึ่ง อย่างเก่งก็ไม่เกินร้อยปีเกี่ยวข้องกันเท่าที่เรายังมีลมหายใจเข้าออกอยู่ ถ้าหมดลมหายใจเข้าออกแล้ว เราก็วางทุกสิ่งทุกประการออกไปจะหวงแหนขนาดไหนจะรักจะจะชังขนาดไหนก็ตามที่สุดแล้วก็วางคือเจ้าของเดิมก็คือคือโลกนี้เอง เพราะในโลกนี้จึงเป็นโลกที่สมบูรณ์ที่สุดไม่มีอะไรขาดขาดตกบกพร่องไม่มีอะไรขาดแคลนเลยสมบูรณ์อยู่ตลอดอนันตกาล พอสัตว์โลกที่เกิดขึ้นมาบนผืนโลกอันนี้แล้ว ก็มาเกี่ยวข้องกับสมบัติของโลกเกี่ยวข้องไปชั่วเพียงชั่วระยะลูบๆคลำๆกันแล้วก็จากไป ใครมาก็ใครอุบัติเกิดขึ้นมาแล้วก็มาเกี่ยวข้องแล้วก็จากไปมาเกี่ยวข้องแล้วจากไปเรียกว่ามาลูบๆคลำๆแล้วก็จากไปโลกนี้จึงเป็นทางผ่านของสัตว์โลกหมด เป็นทางผ่านของพวกเรา เราไม่สามารถมายึดโลกนี้อยู่ได้ตลอดอนันตกาล เราผ่านมาแล้วก็ผ่านไปแล้วผ่านมาก็ผ่านไป ผู้อื่นเข้ามาผ่านมาแล้วก็ผ่านไปออกไปอยู่อย่างนี้ตลอดอนันตกาลไม่มีที่สิ้นสุด เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะเอาประโยชน์จากโลกนี้ได้ ก็คือเอาเข้ามาสู่จิตสู่ใจของเราก็มีแต่บุญกับบาปเท่านั้นเอง อย่างอื่นนี่เป็นของชั่วคราว เป็นของเกี่ยวข้องในชั่วระยะหนึ่งรูปๆคำๆแล้วก็จากไป แต่สิ่งที่เราจะไฟฟ้าเอาจากผืนโลกนี้ไปได้ก็คือบุญกับบาป แต่ด้วยความเป็นเป็นปุถุชนคนมีกิเลสของเราเราท่านๆนี่แหละมันง่ายไปในทางสร้างบาป แต่ถ้าสร้างบาปแล้ว มันก็จะมีจะกดถ่วงจิตใจดวงนี้ให้ต่ำทรามลงไปเปลี่ยนภพเปลี่ยนชาติก็เป็นภพที่ที่ต่ำทรามลงไปเรื่อย เพราะฉะนั้นด้วยความเป็นปุถุชนของพวกเราจึงไม่ควรที่จะนอนใจไม่ควรจะประมาทปล่อยในความเป็นปุถุชนจูงเราไปอยู่ตลอด เราต้องรู้จักฝืนฝืนความเป็นปุถุชนของเรา ฝืนความเป็นปุถุชนของเราเข้ามาสู่เส้นทางของอริยะบุคคล ตอนนี้การจะเข้ามาสู่เส้นทางของพระอริยะเจ้าได้ ก็จากการประพฤติปฏิบัติเท่านั้นแหละพระอริยะเจ้าเป็น อยู่ที่จิตที่ใจ พระพุทธเจ้าอยู่ที่จิตที่ใจดวงบริสุทธิ์ เพราะฉะนั้นเราจะเข้าไปสู่เส้นทางของพระอริยะเจ้าได้ก็เดินตามรอยของของพระอริยะเจ้านี่แหละ ก็คือการอบรมจิตอบรมใจของเราอยู่เสมอ อยู่ที่ไหนก็มีพุทโธพุทโธเป็นเป็นหลักยึด เพื่อไม่ให้จิตเป็นเพ่นพ่านออกไปเกาะเกี่ยวกับความนึกคิดปรุงแต่งอดีตอนาคต หรือเรื่องกุศลอกุศล ให้มันให้มันอยู่กับที่ให้มันอยู่กับที่อยู่กับพุทโธพุทโธ เมื่อมันเมื่อเราทำบ่อยเข้า กำกับเอาเอาสติกำกับจิตให้อยู่กับพุทโธบ่อยเข้าบ่อยเข้าจิตมันก็คุ้นเคย คุ้นเคยอยู่กับอยู่กับพุทโธมากขึ้นมากขึ้นเมื่อมันมีความคุ้นเคยมากขึ้นมันมันก็ไม่ดิ้นรนพอเวลาเรายกเอาพุทโธมาเป็นเครื่องอยู่ของจิตจิตก็ไม่ไม่ดิ้นรนไม่ทุรนทุรายหาหาลู่ทางจะออกนอกลู่นอกทางอยู่เออเหมือนกับยังยังไม่เคยยังไม่เคยภาวนาหรือเริ่มต้นภาวนาพอเรามาภาวนาบ่อยเข้าบ่อยเข้ามันก็มีความคุ้นเคยในการอยู่กับพุทโธ พออยู่กับพุทโธได้อย่างต่อเนื่องจิตมันก็มีความมีมีความเบาความสบายเข้ามาหล่อเลี้ยงจิตหล่อเลี้ยงใจ เพราะอารมณ์เรื่องราวที่มันครอบงำจิตใจนั้นมันมันมันเบาบางจางออกไปจางออกไปเพราะจิตมันมี ที่อยู่และมีเครื่องอยู่อยู่กับพุทโธพุทโธนั่นแหละ เพราะฉะนั้นพวกเราผู้ปรารถนาความสุขเราจะอยู่ที่ไหนไปที่ใดก็ตามเถอะ ให้ เอาพุทโธไปด้วย เอาพุทโธแนบสนิทอยู่กับที่จิตของเราด้วยความมีสติ จะนั่งกับพุทโธพุทโธพุทโธไปเรื่อยแล้วเราไม่ได้ทำอะไร ไม่ได้คิดอะไรไม่ได้พูดคุยอะไรนั่งอยู่เฉยๆกับพุทโธพุทโธเดินอยู่เฉยๆกับพุทโธพุทโธไป ยืนอยู่เฉยๆกับพุทโธพุทโธไป ไม่ไม่ให้ไม่เป็นการยืนเดินนั่งนอนที่สูญเปล่า ถ้ามีพุทโธอยู่ด้วยเนี่ยการยืนเดินนั่งนอนอันนั้นจะมีคุณค่าที่สุดจะไม่มีคำว่าสูญเปล่าเลย เมื่อเมื่อมีคุณค่าขึ้นมาโดยการสร้างของเราเองไอ้คุณค่านี่แหละจะนำชีวิตของพวกเราไปสู่ความสุขความเจริญด้วยกันทุกท่านทุกคนนะ